ดูว่าเราแซงซาเล้งคันข้างหน้าได้ไหมครับเรามาลองดูครับเราจะแซงซาเล้งคันข้างหน้าได้ไหมเร่งความเร็วขึ้นครับ ดูรถข้างหลังครับไม่มีครับแซงไหมครับ โอ้ย รถมันแรงอะนะ ซาเล้งแต่งอะ ความเร็วของเราตอนนี้อยู่ที่120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ โอ้ ใส่เกียร์หกโอ้ ไป140แล้วครับขึ้นมา140 กิโลเมตร นี่ ว่าไป เอา ฟาร์มตรงหน้าครับเนี่ย มีรอบหลายปีไปเลยมาหน้าจะเคลียร์ เดี๋ยวนี้เอา นี่แต่หน้าเขาครับเดี๋ยวนี้เอาหัดกล่องมาไหม ที่รัดกล้องบนอกนะครับ จะมาลองขี่ซาเล้งมากเลยโอ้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  นี่ก็หน้าเขา โอ้บอกกับใจ นาของเราตั้งแต่นู่น1 2 3 3ให้มาแล้ว มาแล้ว อาจจะสั้นแน่นะครับ เป็นสระน้ำครับ สระน้ำที่ไม่เคยเลี้ยงปลา พุดไปสิ โอ้ยบ่ได้มานะอยู่ของหลายปีแล้ว โอ้ งอกงอก แหมแห่งโคโล น้ำก็มี แมงคามแมงคามมีไหมเอ่ยนี่แต่ก่อนมันอยู่ต้นนี้ นี่ต้นแมงคาม เราซ่อมมือกันมีวะ นี่ครับต้นแมงคามนี่ต้นนี้ มันท่านในหอนยามมันเอ้าไฟฟ้ามาหอดจะถึงวะ เอ้า มีไฟฟ้าแล้วครับ ไม่ได้มาหน้าอยู่ของที่อะไร ป๊าด ไปต่อ อันนี้ก็ยังเป็นนาเราของเราอยู่นะครับ นี่ก็จะเป็นต้นไม้ ริมถนนนะครับ หลายอย่างหลายต้น บรรยากาศดีครับ ไม่ได้ออกมาเทีย นี่ แต่เก่าต้นนี้มันสิมีแมงคามเด้ แต่บ่ทันหวนยามมันคือจังไดวะนี่ต้นนั้นนี่ เดี๋ยวผมส่องเบิ่งก่อน ย่างเบิ่งก่อน มีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ย บ่มีวะ แต่ก่อนมันสิดำคือมือเลยเด้คือต้นนั้น
No.
บ่เห็น แมงคามบ่มีเลย มาถึงทางหัวหน้าเฮาแล้ว นี่ส่งขายาวก็บ่ได้ใส่มา พายางรอบโอ้โห ทำไมน้ำเยอะจังเลย น้ำเต็มให้หน้าเลยครับคุณนะ มันบ่มีจักหน่อย นี่เป็นต้นไม้ที่มาปลูกกับพ่อกับแม่แต่ 4-5 ปีที่แล้วครับนี่แถวนี่ แต่มาอยู่บ้านใหม่ๆ เดี๋ยวปลูกน้ำเพิ่นอยู่ได้เห็นว่าก็ได้ เห็นว่าก็ได้ หกผด น้ำก็บ่มี ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว
Okay.
นี่ในน้ำมีแต่หญ้าครับ หญ้าหลายกว่าเขาอีก เฮ้ย พอดีก็ค่ำแล้วเลิกงานเฮ็ดงานแล้ว เอาขยะมาถิ่ม บ่อขยะก็อยู่ทาง มาหน้าเจ้าของพอดีก็เลยเตลิดมาเบิ่งหน้าให้หน่อย ชมบรรยากาศ เราจะไปที่ ซาเล้งว้าย อันนี้เห็ดอะไรเอ่ย เห็ดเอียงเลยนี่ตายเบียร์แล้ววะโอ้บ่ฮู้จัก เก็บไปดอก อุ้ยอันนี้ก็แม่น นี่ก็แม่นเห็ดเอียงบุตายเบี้ยแล้ววะ บ่กล้าเก็บ ไปเอาสิ่งต่อ เมื่อกี้ก็ ผ่านเข้าไปสองคนสองเจ้าแล้วครับผู้เฒ่ากำลังกลับบ้าน พูดกัน พี่น้องกันทางหน้าได้ไหม หน้าตรงนี้ก็ห่างจากหมู่บ้าน หลายกิโลอยู่นะครับหน้าตรงนี้ ห่างจากหมู่บ้านประมาณ2 กิโลถึง3 กิโลได้ แต่ลุง ขี่รถเบิ่งเลาะหน้าเลาะหน้า มาพอลุงวื้มอีกแล้วครับ คนที่สี่ ที่เราขับผ่านมาทางหน้า ก็พากันเรียนกลับเส้นหน้าครับแต่ว่า ผมอยากไปเลาะ ไป ทางดำซีเลน หาไปโอ้ยรถหาไปสู่ตัวลำทางขึ้นไหนนอกมาเนี่ย ซาเล้งเอา โอ้ยไม่ได้มาหลายปีแล้วทางเส้นนี้ ถนนเส้นนี้ก็ที่ไปสอด ถนนใหญ่ครับ เจริญหัวหน้าเข้ามาเนี่ย ทะลุซีเลียนพูดซีเลียนอยู่ข้างหน้า รอปลาอ้อย และแล้วเราก็มาถึง ถนนใหญ่ใหญ่ใหญ่แล้วเราก็จะไปยูเทิร์นอีกหมู่บ้านหนึงครับ ไกลครับ ทำไมเป็นหน่อยกับมองนี่ก็เป็น มองแข้งรถครับโอ้โห ตายเอา โอ้ไปยูเทิร์น หมู่บ้านอันนี้บ่แม่นอันนี้ทางไปพิมายนะหมู่บ้านทั้งอยู่ข้างหลังโอ้สี่เลนอีกกิโลหนึ่งครับเราต้องไปยูเทิร์น1 กิโลข้างหน้า โอ้ ตอนนี้ห่างจากบ้านประมาณ3 กิโลได้แล้ว เราต้องเฝ้าเกียงหน่อยเพราะว่ามันมีคำก่อนโอ้มีไฟบ่อยรถ ตายหาแล้วลืมเลย ทำแล้ว ต้องทำความเร็วยังไง ลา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  ลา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  อันนี้เป็นทางที่เราเลี้ยวออกมาเมื่อกี้นะครับ นี่ หรือว่าเราแซงซาเล้งคันข้างหน้าได้ไหมครับเรามาลองดูครับเราจะแซงซาเล้งคันข้างหน้าได้ไหมเร่งความเร็วขึ้นครับ ดูรถข้างหลังครับไม่มีครับแซงไหมครับ โอ้ย รถมันแรงอะนะ ซาเล้งแต่งอะ ความเร็วของเราตอนนี้อยู่ที่120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ โอ้ใส่เกียร์หกโอ้ ไป140แล้วครับขึ้นมา140 กิโลเมตร นี่ ว่าไป ถึงโรงเรียนแล้วครับถึงโรงเรียนแล้ว เริ่มเข้าสู่เขตหมู่บ้านครับ ทำความเร็วลงมออีกครั้ง โอ้ฝนลงเม็ดแล้วครับผมโอ้ตายแล้วฝนลงเม็ดแล้วชิบหาย เปียกอีกแล้วโอ้โทรศัพท์ก็เปียกอีกแล้ว เร่งความเร็วครับ แพะฟาร์มแพะ มาออกเลยฟาร์มแพะ <laughs> โอ้เจอคนรู้จักอีกแล้วครับผม พ่อเสียบุ้มครับลุงจวบครับผม สวัสดีวัดบ้านอยู่ลักษณะที่ทักทายคน ไป ไม่สนครับไปก่อนครับโอ้ผมต้นครับ ผมเลิกงานอย่างกูช่างแม็กแล้วครับ แจ๋ว โอ้ โอ้ย ว่า แม่ ไอ้บ้านทรายกันเนาะมึงเนาะ โอ้ สี่แยกอันตรายสี่แยก ดูรถดีๆครับ ขับความเร็ว โย่ วู้ แจ๋ว บอยครับ ตาเบียดอีกแล้ว โอ้ย ฮอดบ้านแล้วครับ